รักกมลเบ่งบานสบายเบิกณมณฑลพิธี วัดท่าไม้ตำบลท่าไม้ อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร โดยพระเดชพระคุณพระยานวิกรม ท่านเจ้าคุณด็อกเตอร์อุเทนศิริสาโรเจ้าอาวาส พร้อมคณะสงฆ์ทุกรูป คณะกรรมการทุกท่าน มหาอุบาสกมหาอุบาสิกาพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ที่อยู่ณมณฑลพิธีวัดท่าไม้ในวันนี้ ทุกท่าน ได้ปฏิบัติอย่างถูกต้อง ตามที่ชัยเลิกแห่งองค์สมเด็จพระชินสีศาสดาจารย์ แปลสั่งเลิกชัยบูชาเลิก เบิกพิธีบวงสรวงในพิธี ผูกพัทธสีมาตัดหวายลูกนิมิตณอุโบสถหลังใหม่วัดท่าไม้มณฑลพิธีนี้ เสริมพระบารมีเสริมบุญญาราศีณบัดนี้เถิด